ใส่ผักขะแยงแล้วก็แห้งหอม ผักขะแยงพี่น้องเอ้ยหอมหอมเนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้อง มาพบพ้อยามนี้กะสิมาอันแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเอ้ยกินดูดูเนาะช่วงนี้กะแบบรู้สึกว่าอยากเนาะ หน้าฝนพี่น้องหน่อไม้ก็เกิดขึ้นแบบ เลาะหูเลาะตาอยู่ในเฮือน <laughs> เป็นหน่อไม้สังไพรอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้อง พอดีมาค่ำแล้วก็สับเอาหน่อไม้มาแกงเนาะ เฮาต้มเรียบร้อยแล้ว อันนี้เฮาก็สิมาเตรียมแกงเลยพี่น้อง เฮามาเฮ็ดอยู่เทิงเนาะ เทิงเตียงเลยมื้อนี้กะ สะอาดพี่น้องเอ้ย หน้าฝนช่วงนี้กะ เฮาต้มเรียบร้อยเนาะ เฮาต้มใส่หน่อไม้อันปลาดุกเนาะ ปลาดุกที่ว่าอันเฮาไปใส่เบ็ดมื้อนั่นแหละ แต่ว่าน้องราตรีบ่ได้เป็นคนใส่ดอกเนาะ อ้ายเก่งเพิ่นใส่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าเฮาก็สิมาแกงใส่หน่อไม้สู่เพิ่นกินเนาะมื้อนี้ ป้าพี่น้องเป็นครั้งแรกเลยที่ว่าเฮ็ดอยู่เฮือนแกงใส่ปลาเนาะ ปกติก็บ่เคยใส่หั้นนะ มีก็ใส่หั้นแหละเนาะ <laughs> แนวแซ่บเนาะ ป้าพี่น้อง มีแต่ตอนปลาดุกเนาะ ปลาดุกสี่ห้าโตพี่น้อง อันนี้จะเป็นน้ำยานางเด้อเนาะ เขียวๆนี่ เฮาสิใส่ไปก่อนน้อยหนึ่ง เพราะว่าย้านไหม้หม้อ เฮาสิใส่ไปส่ำนี้ก่อนเนาะ ใส่หลายๆก็ได้เนาะ เฮาสิมาตำข้าวเบือหยังก่อน แต่ว่าก่อนเฮาสิตำข้าวเบือ เฮากะสิมาใส่เห็ดเนาะพี่น้อง หลายอย่างแฮงมื้อนี้ใส่ อันนี้สิเป็นอันเห็ดขาวเนาะ เห็ดขาว เห็ดอ่อนเลยพี่น้อง ยังบ่ทันแก่เลยนี่ พอดีแบบแกงรวมนะ แกงปลาอะไรบ่แม่นแกงหน่อไม้ <laughs> เห็ดก็หลาย หน่อไม้ก็หน่อยหนึ่ง ผักขะแยงเนาะ หลายอย่างอยู่ เฮาสิมาอัดไว้ บัดนี้เฮาก็สิมาตำข้าวเบือเนาะ พอดีแบบเอาเจาะหั้นนะ พอดีแซ่บ เฮาสิมาตำข้าวเบือก่อน ไฟพอดีบ่
พอดีแล้ว
อ้ายเก่งเพิ่นเป็นคนจับกล้องให้
แล้วเดินจังปากนะ
เดินตัวใส่ปาก บ่ซั่นได้โตกับเพิ่นบ่ปากเนาะ <laughs> ไปล้างไม้ดิ เอาเผ็ดดิบเนาะอันนี้ ใส่หลายเติบเนาะ เพราะว่ามีปลานำ
มันบ่เผ็ดปานใดติ
ได้บ่ไฟนี่ หรือว่าเพิ่มอีก
ได้แล้ว ได้แล้ว
เนาะ แต่ฮ้อน
มันสิแฮงเกิน มันได้อยู่
แต่อยากให้ไฟลุก
ไฟบักแฮง
ๆ นี่ล่ะ เฮาก็มาตำข้าวเบือก่อนเนาะ ขาดบ่ได้เลย ยานางก็เขียวๆ พี่น้อง ยานางนะ
ตำ
มานั่งอยู่นอกมื้อนี้ เพราะว่ามันสิแจ้งกว่าเนาะ เพราะอยู่ใน แม่น เฮาไฟเฮาสูงแล้วมันบ่อยากเห็น เฮามานั่งอยู่นี่แหละมันสิได้อันนั้น
กับสะดวกแน่ พื้นไฟก็อยู่นี่
แถวเฮือนนะ มี FC เพิ่นคอมเมนต์ว่าได้ยินแต่เสียงอันหยังเกาะ เสียงหยังจิ้งหรีดบ่ อิหยังแต่ละมื้อเนาะ
เสียงจิ้งหรีด เสียงจีนาย
แม่น มันเป็นแบบโทรศัพท์น้องราตรีมันแบบมันหลบเสียงรบกวนบ่ได้เนาะ
เสียงเขียด
มันก็เป็นนำราคาแน่ หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้แหละพี่น้อง เฮาบ่เคยเฮ็ดแน่นะ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดแนวใดเนาะ แบบมันดังแฮงๆ เสียงรบกวนนะ ฟังเองก็รู้สึกอยู่ <laughs> มันหลบบ่ได้เนาะ
มันมีแต่เสียงเขียดเสียงหยัง
แม่น ถ้าเสียงเขียด
เพราะว่าคนมิดก็เสียงเข้าเลย เสียง
แม่น โทรศัพท์เฮาก็ราคาบ่ได้แพงแน่พี่น้อง ก็จังจำได้อยู่เนาะ 3 ล้านบ่ 4,000 ปลายบ่ ฮอด 5,000 นี่แหละ ฮอด นี่ ข้าวเบือนี่ ถ้าใส่น้อยหลายก็บ่แซ่บเนาะ ใส่หลายหลายก็บ่มีน้ำซด พอ ปรุงไว้ก่อน โอ้ย ยุง โอ้ กำลังเนาะ เฮาสิมาใส่อันข้าวเบือเลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้ปรุงอิหยังเลยเด้นี่ เป็นหมากเผ็ดดิบเนาะมื้อนี้ ครกก็พอดีตำ ครกใหญ่ก็มี แต่ว่าเฮาเอาครกส่ำนี้ พอดีตำข้าวเบือ พอดีแซ่บๆ เนาะพี่น้อง ใส่น้ำก็บ่หลาย ใส่หลายหลายก็จาง แป้งนัวผัดเบิดแล้ว ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้เห็น มีแต่เกลือซื้อมาหลาย เฮาสิมาใส่แป้งนัวเนาะ ใส่หลายก็แซ่บหลาย แกงหน่อไม้ เพราะว่าแกงหน่อไม้เนาะ เฮาก็ใส่ส่ำนี้เลย ใส่น้อยผัดจาง อันนี้สิเป็นน้ำตาลใส่หน่อยหนึ่ง เพื่อความหอม ฟดๆ พู้นแหละเนาะ คักๆ แล้วกะปลาแดก เฮาใส่น้ำ
ปลาร้า
ปลาร้าบ่
ปลาแดก ปลาแดกบ้านเฮา
หอมๆ พี่น้อง ย่างอยู่ เอามาจากบ้านย่าได้ บ้านแม่ย่า
แม่นบ่
เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็เห็น
<laughs> แกะออกมาแล้วบ่ คือว่าอยู่ในถุง
ในถุงน่ะย่างอยู่ได้
ในถุงต่างหาก
เอาไปเสื่องไว้พี่น้อง เอาไปไขเบิ่งตู้ เพราะว่าเห็นปลาแดก แบบเอามาแล้วย้านหมาเอาไปหั้นนะ เพราะว่า
ปลาแดกสอง
เฮือนเฮาต่ำเนาะ บัดว่าไปเบิ่ง
กลิ่นมันสิต้วงได้ ปลาแดกเฮ็ดเอาเองนี่
แม่น ไปเบิ่งเพิ่นว่าเห็นอยู่สอง
ไขกระปุกออกมานี่ ผู้อยู่ทางลุ่มเหนือลมผู้นั้นได้กินเบิดแถวเฮือน
อันนี้เฮาสิใส่ตอนเนาะ เพราะว่าน้ำบ่หลาย เฮาต้องใส่ตอนเอาเนาะ มันก็แซ่บ
ใส่ตอนก็ได้
เฮาสิตองเอา
ใส่แล้วก็เปื่อยออกเอง
แม่น มันจั่งแซ่บ นัวหลายมื้อนะ แกงใส่ก็ใส่ตอนคือกัน ถ้าเฮาบ่ตองก็มีก้างน้อยนึง แต่เก่า
หม้อบักใหญ่นะมื้อนะเบิด
แม่น
กินหลังกล้อง
หลังกล้องนี่แบบพากันอยากกันกินติ <laughs> ส่ำสิซด มื้อนี้นะ มีตำหมากหุ่งมาอยากกิน โอ้ เสียดายเด้ เด้ เฮาผักเอามานี่ หมากมะกอ แต่ว่าบ้านเฮาสิเอิ้นว่าหมากหุ่ง ไว้ตำ เฮากะใส่ปลาแดกเนาะ ถ้าให้อันฟดๆ คักๆ พู้นแหละ จั่งสิให้มาเบิ่งใหม่อีกเนาะ เดี๋ยวเฮาสิใส่ปลาแดกแล้วก็อัดไว้ก่อนเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาอันนั้นหน่อไม้เนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาตำหมากเผ็ดก่อน สิตำหมากหุ่งเนาะ หมากหุ่งหน่อยหนึ่ง ตำกิน บ่ได้กินหลายมื้อละ ส่วนหลายก็สิกินตำแนวอื่นเนาะ ตำหมากหุ่งนี่บ่อยากอันนั้นปานใด อยากอยู่ แต่ว่าเฮาก็คาลำหั้นนะ กินหลายก็มันก็บ่ดีเนาะ ผู้หญิงนะ ก็เลยว่า โอ๊ย กินโดนๆ กินเทื่อหนึ่ง ตำหมากหุ่งแบบนี้แฮงเข้ากันเนาะ แซ่บ เอ้า มีดอยู่พุ้น มะเขือเอิกเนาะ อันนี้มะเขือขนหั้นแหละ บ้านเฮาก็หลายเอิ้นเนาะ หลายแนวเอิ้น หมากนาวก็มี
บ้านข้อยเอิ้นมะเขือคาย
แม่นบ่
แม่น
เอิ้นคนละอย่างเลยเนาะ <laughs> หลายพี่น้อง แต่เก่าอยู่เตาถ่านแฮงหลายเด้ อยู่พี้เลยบ่อยากมี โอ้ย
หมากมันเป็นขนนั่นเหรอวะ มาลูบออกนะ
อันนี้ค่ะ เพิ่นลูบออกเรียบร้อยแล้วได้ จั่งบ่เห็นขน
หมากใหญ่เนาะ
แต่เก่าอยู่ทางอันเตาถ่านในหลายแท้ๆ ต้นนะ เดี๋ยวนี้บ่มีเลย จักไปไสเบิด ปลาแดกกันเนาะ ปลาแดกตำโดยเฉพาะ เอาไปตำของเพื่อนแม่ตุนางผู้ใดนี่ <laughs> เอาไปตำแล้วก็เอามา เพราะว่ามันแซ่บเนาะ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งอันเครื่องปรุงตำ ตำอันนั้น มาเบิ่งยั่วๆ พี่น้องเบิ่ง อายทวนๆ เนาะ แกงหน่อไม้อีกแล้ว แกงหน่อไม้ใส่ปลาได้มื้อนี้พิเศษแฮง <laughs> แกงหน่อไม้ใส่ปลาแล้วก็เห็ดเนาะพี่น้อง หอมแฮง แบบคือแกงแบบแกงแนวอยู่แนวกินทั่วไปเนี่ยเนาะ มันก็บ่คือแกงหน่อไม้ดอก เพราะว่าปลาเฮาหลายเด้ เฮาสิมาเบิ่งตอนปลาก่อนว่าโอเคแล้วบ่ เอาบ่วงจีบเนาะ พอดีละ
ผักขะหยอกขะแยงใส่แหละ
ยังกำลังสิใส่นี่แหละ ผักขะแยงจ้ะ หลายๆ ใส่หลายๆ เนาะ
ใส่โลด
ใส่เพิ่มเลยเนาะ เพิ่มบ่
แล้วแต่
เพราะว่ามันหลาย จังหอมดิ มะเขือจ้ะ ทันเอาลง เอาใส่ละ เอาใส่เกลือ ใส่ผักขะแยงแล้วก็แห้งหอม ผักขะแยงพี่น้องเอ้ย หอมหอมเนาะ เข้ากันเลยกับปลานี่ เพราะว่าแกงปลาใส่ผักขะแยงไปเลย เฮาสิมาชิมกันบัดนี้ เอามาชิม ได้แล้ว แซ่บแล้ว อัดไว้ก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิมาตำหมากหุ่งต่อ พอดีแซ่บแล้ว ชิมก่อนเด้อ ได้เลย ยำไว้พอดีเลยจานหนึ่ง พอดีกับครกน้อย เฮาสิทาหยวกตอนเฮาปรุงหน่อไม้เนาะ มันจะแซ่บ เพราะว่าอันถ้าเฮาหยวกก่อนแล้วมันสิบ่แซ่บ มีแต่ว่าเราสิเตรียมปรุงเลยเนาะ เราสิมาหยวกก่อน เพราะว่าย่านคายเครื่องบ่แซ่บเนาะ ถ้าเราหยวกก่อน ว่าพี่น้องตำก็คักแท้ มาเบิ่งเนาะ ชิมก่อนเด้อ หยวกอีกก่อนบาดหนึ่ง ลายก็ลายไปนำ อ๋อ พี่โต สิได้จานหนึ่ง อยากยามใดก็ตำยามนั้น ว่าหมากหุ่งอยู่ในเฮือนเนาะ สิมาตักแกงหน่อไม้บัดนี้ อายเลยพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ปลาเนาะมื้อนี้ เอาไว้ให้อ้ายนำพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไปเวียกเฮือนป้าหน่อยหนึ่ง เพิ่นไปซักเครื่องบ่ หรือว่าจั่งใด ช่วงนี้ฝนตกแฮง ไปเฮือนป้าแก้วอันนี้แหละเนาะ มีแต่ไว้ให้ อยากมากินพร้อมกัน เผื่อเพิ่นสิมา พี่น้อง มา มา มาเนาะ กินข้าวเด้อ
สบายดีเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ
มีส้มตำมื้อนี้ฟ้าพี่น้องเอ้ย โดนๆ อันนี้สิเป็นอันปลาแก้วแบบเพิ่นทอดกรอบหั้นนะ เฮาซื้อเอาในอันเซเว่นเนาะ รีมาร์ทบ่ อิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นอะไร
นี่มา
นี่เด้ ส้มตำพี่น้องเอ้ย ตำเองเลย บ่ได้ซื้อ
ของเพิ่นเนาะ ใส่นี่ อยากชิม
อันนี้บ่ นี่ใส่อันนี้เลย ข้างนี้เลย บ่ถอกหลาย อย่างที่บ่เบิด
เอามาชิมนะ
แม่น แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าฝนช่วงนี้ก็มานั่งอยู่นอก อ้ายพามีเพิ่นยังบ่ทันมาแต่เวียกพี่น้อง กินก่อนแล้วก็
ปลา
เพราะว่าเพิ่นกินข้าวแล้วเนาะ เพิ่นสิมาเนาะ มาเฮือน มาสากแบตอีหยังแล้วก็กินหั้นนะ เรากินก่อน เฮาก็กินก่อน นี่คุณยายเพิ่น
ลองเอาได้ ชิมนะ
กินเลย แม่เฒ่าเพิ่นก็กินอันนี้แหละ เพิ่นตำอันนี้กิน เพิ่นแฮงอิ่ม เพิ่นกินอันเทื่อมื้อหนึ่งนะพี่น้อง คือเห็นนั่นแหละ คือเขาคลิปเพิ่นก็แบบบ่ค่อยอยากหั้นนะเนาะ กินหน่อยหนึ่ง คือเห็นนั่นแหละ มา
กินอย่างนั้นกิน
ผู้เฒ่าเนาะ เฮาสิคือเด็กน้อย เฮาก็บ่ได้ดอก บางคนเพิ่นก็กินเนาะ มันกินได้กะตลอดเวลานะ แต่กินบ่เป็นหมู่
กินเทื่อละน้อย
ฮ้อน
ปลา ปลาดุก
แซ่บ
พากันไปใส่มา
แม่นไปใส่เบ็ดได้นี่ ค้างไว้ 2 คืน
เรา เราไปตอนเช้าตอนแรกมาใส่
เดี๋ยวใส่น้ำคือ แซ่บ รสชาติคือมันนั่นอยู่บ่ ถือว่า มื้อนี้อันนั้นจางกว่าไปแล้วเนาะ เหี่ย
คือกัน
แม่นบ่ นี่มีเห็ดนำมื้อนี้
ต่างแต่มันสิเป็นรสชาติปลากับรสชาติ หมูมันสิต่างกันหน่อยหนึ่ง
แม่นอันนี้ใส่ปลาดุก
มันก็เป็นรสชาติปลา เปื่อยๆเนาะ
แม่นพอดีแซ่บ ผักขะแยงก็ใส่หลายเติบ
ลวกแล้วก็บ่เห็นนะมัน เปื่อย กินกับปลา มันทอดบ่
ว่าทอดจะเป็นหยัง
ตากแห้งแล้วมาทอดบ่
แซ่บอยู่เนาะ แซ่บ
มันปลาก็ ค่ายเสมอนี่บ่มีผล
แม่น พอดีพี่น้องเอ้ย ปกติแล้วแต่ละมื้อละฝนตกเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่สะดวกคือว่าหั้นแหละ
บ่
เฮาน่ะ
ได้ยินเขาเสียงกันตั้งแต่อะไร
แม่น มันก็เกี่ยวกับโทรศัพท์เฮาแหน่บางทีก็เฮาก็เลยว่าบ่ได้ค่อยถ่ายปานใดพี่น้องในช่วงหน้าฝนบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะเฮาก็อยากเฮ็ดคลิปดีๆออกมาหั้นนะเนาะ
ไปมา
บางทีถ่ายเพราะว่าฝนตกดังอวดๆ <laughs> ได้ยินแต่เสียงฝน
ไปมาแบบเนี้ย
แม่น อยู่เรือนหั้นล่ะ ฝนตกบางทีก็ออกไปอยู่เดะแต่มันเฮ็ดหยังบ่ได้ เปียกมาซื่อๆ แกงหน่อไม้ใส่ปลาเนาะแซ่บแรง พอดีเปื่อยเนาะ ตำบักหุ่งก็แซ่บ ยามเที่ยงบ่กินข้าว
มันได้ยินข่าวที่ยัง เดี๋ยวจังอดได้
บ่อยากทำแบบ ธรรมดา มีแต่กระเพาะเลยสามหา ไปหันไปนี่นะครับแล้วล่ะ ถ้าอยู่เรือนน่ะกิน เปื่อยคักเนาะ ครับ
บ่ติดกระดูกเลย
นี่
นี่เนี่ย มีต้นมะเขือ ถ้ามาหุงกับพากันหาน่ะมะเขือคายนี่
บ้านเขาเนาะ บ่มีมะเขือมะนาวกับมะกอกก็ยังโอเคเนาะ ใส่มะกอกก็แล้วมะนาว มันหายาก
มื้อหน้าก็สิสั่งเพิ่นเอามาไว้มื้ออื่น ระวังโลนึงเอาลอง
นี่ค่ะ
อยู่โรงงานเห็นเพิ่นโพสต์ขายไปแล้วบอกให้เอามา
บอก
โลละ 10,000
คือสิหลายเนาะ มันปลูกบ่
ปลูก หมากมันบ่ใหญ่แต่ว่ากาบมันบ่หนากับน้ำหลาย กลิ่นหอมๆ ไปเลยสั่ง
กินเนาะเดี๋ยว
เพิ่นเอามามื้อนั้นก็เลยลองกินเบิ่งสามหมาก
แซ่บคักเลย แกงปลาไปเลย แกงปลาดุก แกงเห็ดเนาะ ใส่กันรวมกัน รวมมิตร ตำบักหุ่งนะ แซ่บ เนี่ยกลาง
ปลาดุก ปลานี่เนาะ โอ้ ได้ถอกใส่แล้ว เบิด
แซ่บจริง กินได้อิ่ม
มันทอด
ยามเช้า
ใส่ใบขี้หูดนำ
บ่ได้ค่อยกินข้าวหยัง กินยามแลงหลายๆ กรอบคักเนาะ แซ่บแซ่บ มะเขือก็ใส่พร้อม เดี๋ยวว่าจะกัดพี่น้อง เผ็ดเผ็ด มื้อนี้คือสิบ่ได้ยินดอกเสียงแมงไม้เนาะ รู้สึกว่าคือบ่ปานใด
ฝนบ่ได้ตก
บ่
หาก็มื้อนี้ฝนบ่ตก ตกมาเบิดเดือน
แซ่บ กินแบบใส่มือถึงจะอร่อย
สองคนเนาะ กินนั่นแหละก็บ่บก
<laughs> กินหลายคนเพราะว่าบ่ทันกันติ น้อยคนเพราะว่า <laughs> เข้ากันพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ยังบ่ทันเกลือหมาเลย สองโต นั่งแนมเลย ได้อยู่กินเด้อ กินเล็บปลา หัวมันต้น ซี้นมันก็มี
ก็มันให้กิน
หัวแฮงแซ่บอ่ะ
นี่ ตะกี้เลยแต่ยังน้อยแหละ เห็นหัวมันนี่กวาดถิ่มเลย กวาดให้ผู้ใหญ่
มันกิน
บัดใหญ่มาจักหน้อยละว่า ยังพอเขาเจ้ายังอยากเนาะ
มันเนาะ มันแซ่บอยู่หัว
มันแซ่บ
แซ่บ ว่าพี่น้องเอ้ย จังใดกะ มีแต่ว่าสิขอตัวกินข้าวก่อนเนาะ หน่อยหนึ่งก็อิ่มแหละ อิ่มพี่น้องเอ้ย คักเลย แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเนาะ แล้วก็มีเห็ดปลาพี่น้องเอ้ย รวมมิตรเลย บ่แม่นว่าแกงหน่อไม้ดอกเนาะ เป็นแกงปลาแหละ เพราะว่าปลาก็สี่ห้าโตแหละ
หลายอย่างเลย
โดย อ้าว คลิปนี้ก็มีแต่ว่าสิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ โดย จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปเฮ็ดคลิปอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ
แม่น
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย <laughs> หน้าฝนเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ มีแต่ว่าทางอ้ายเก่งเพิ่นพักเวียกพี่น้องได้เห็นกะ บางทีกะยามแลงเนาะ ยามดึก เพราะว่าเพิ่นก็ไปเวียกเพื่อสิมาหั้นนะ
นี่ก็มาจังได๋กินข้าวนำกัน
โดย เอาคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเด้อเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี